สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เราจะพามาเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ เราจะเปรียบในทางสัจธรรมนะคะ ว่าสวนดอกไม้ที่เกิดกับธรรมชาติกับสวนดอกไม้ที่เราบรรจงจัดนะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติตามฤดูกาลนะคะ มีความสวยงามเสมอและมีระยะความสวยงามของมันเสมอค่ะ เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน พร้อมที่จะให้ใครต่อใครนะคะ มายินดีและชื่นชมนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะเกิด เขาก็ต้องต่อสู้ผุดขึ้นจากพื้นดินรีบผลิใบรีบออกดอกนะคะ เขารีบเพื่อเขาจะต้องเกิดขึ้นตามฤดูกาลค่ะ และก็ตามอำนวยความสะดวก อำนวยชัยของดวงตะวัน ซึ่งมีแสงแดดส่องเข้ามาให้นะคะ ต้นดอกไม้แต่ละต้น ต้องฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าจะได้ผุดขึ้นจากพื้นดินนะคะเราต้องฝ่าฟันกับสัตว์เล็กๆ สัตว์น้อยที่จะมาชิมริมลองความอร่อยของต้นไม้นะคะ เมื่อรักษาชีวิตรอดผ่านจากพงหญ้าจากสัตว์เล็กสัตว์น้อยขึ้นมาได้นะคะ ก็จะเริ่มออกดอกแพร่พันธุ์ ทิ้งไว้ตามฤดูกาลที่จะผ่านไปในไม่ช้านะคะ เพราะว่าต้นไม้และดอกไม้แต่ละพันธุ์ใช้เวลาการเกิดการแพร่พันธุ์นั้นไม่นานค่ะ สำหรับธรรมชาติให้มานะคะ ดอกไม้ที่สวยงามให้ความรื่นรมกับมวลมนุษย์ พร้อมทั้งยังผลิตน้ำหวานให้กับแมลงภู่ผึ้งนะคะ ได้เป็นอาหาร เห็นไหมคะว่าพืชเนี้ย หรือดอกไม้เนี้ยนะคะ ยังเผื่อแผ่ความสวยงามและอาหารมาเผื่อมวลมนุษย์ แล้วก็สรรพสัตว์เล็กๆ หรือว่าแมลงภู่ผึ้งนะคะ แต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ เราเผื่อแผ่อะไรบ้างหรือยัง กับมวลมนุษย์ด้วยกันหรือสรรพสัตว์ด้วยกันนะคะ เกิดมาเป็นคนนะคะ เราไม่ต้องรวยเราก็แบ่งปันได้ เราไม่ต้องเก่งเราก็แบ่งปันได้ค่ะ เราเกิดมาเป็นคนเราเผื่อแผ่และแบ่งปันกันได้เสมอนะคะ และในทุกโอกาส เรามีอะไรเรายินดีแบ่งปันให้ในสิ่งนั้น ถ้าเราไม่มีอะไรเลยล่ะ เราจะเหลืออะไรที่เราจะแบ่งปันล่ะคะ เราก็ยังเหลือใจค่ะ เรามีความจริงใจที่จะแบ่งปันให้มนุษย์ด้วยกันนะคะ ใจนี่แหละสำคัญค่ะ การให้ใจคือการจริงใจ ถ้าเราให้ใครบ่อยๆ เราก็จะได้รับกลับมาบ่อยๆค่ะ ถึงเราจะไม่ได้รับจากผู้นั้นโดยตรงนะคะ เราก็อาจจะได้รับจากใครบางคนที่เบื้องบนสั่งมาให้เรานะคะ เราเกิดมานะคะ แต่ละคนอายุไม่เกินร้อยปีค่ะ หรือบางคนก็ไม่ถึงนะคะ ไม่ต้องกอบโกยเยอะแยะ เวลากลับนะ เราก็เอาอะไรกลับไม่ได้เลยสักชิ้นหนึ่งค่ะ เมื่อเราจากไป เมื่อถึงเวลาเราจากไปนะคะ คนหลายๆคนก็จะเอาเราไปไว้ในบ้านสุดท้ายค่ะ บ้านสุดท้ายที่ไม่ต้องอ้างว้างในวันสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราจะทำความดีไว้ อาจจะมีคนมาส่งเรามากมายค่ะ ทุกคนอาจจะกล่าวในใจว่า มาส่งเธอขึ้นสวรรค์แล้วนะ นี่คือสวนดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ที่เราจะกล่าวมาว่าให้ประโยชน์กับมนุษย์มากมายในด้านใดๆบ้างนะคะ ทีนี้เราก็จะมากล่าวในส่วนของ เอ่อ ดอกไม้ที่เราจงใจจัดขึ้นบ้างนะคะ มีใครอยากได้ไหมคะกับดอกไม้ที่เราจงใจจัดขึ้นนะคะ ถ้าถามตอนนี้นะคะ คงไม่มีใครอยากได้เลยสักคนนะคะสวนดอกไม้ที่เราจงใจจัดขึ้นมันก็คือดอกไม้วาระสุดท้ายของเราไงคะ เราอาจจะไม่ได้มองเห็นแล้วหรือแอบมามองในคาบของผีเสื้อตัวน้อยๆ มาเกาะอยู่ตามดอกไม้ที่บรรจงแต่งไว้นะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นดอกไม้ธรรมชาติกับดอกไม้สวนที่เราจงใจจัดขึ้นก็งามไม่ต่างกันค่ะเพียงแต่มนุษย์ชื่นชมต่างวาระและต่างเวลากันก็เท่านั้นนะคะ คลิปนี้เราเปรียบเทียบตามความเข้าใจค่ะ และเราก็พูดถึงในความเป็นสัจธรรมนิดหน่อยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้นะคะ เพียงแต่เราอยากจะเก็บภาพดอกไม้สวยๆตามสวนที่ขึ้นตามธรรมชาติ ขึ้นตามวาระและเวลานะคะ ซึ่งหนึ่งปีก็มีได้แค่ครั้งเดียวนะคะ พันไม้เหล่านี้ เราก็เลยมาเปรียบเทียบทางสัจธรรมกับดอกไม้ที่เราจงใจที่จะจัดขึ้นมานะคะชมความงามของพันไม้ต่างๆ พันไม้ที่มีดอกสวยงามไปด้วยกันนะคะเห็นไหมคะ ดอกไม้ไม่ได้มีประโยชน์แต่มนุษย์นะคะ สรรพสัตว์แมลงภู่ผึ้งก็มาอาศัยดูดน้ำหวาน แล้วก็อิ่มไปตามๆกันค่ะไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นนะคะที่จะหลงสีสันของดอกไม้ แมลงภู่ผึ้งก็เช่นกันค่ะ หลงสีสันของดอกไม้แล้วก็รสชาติความหวานที่ออกมาจากเกสรนะคะ แมลงภู่ผึ้งนั้นก็ใช้ดูดเป็นอาหารค่ะขอบคุณดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็ยินดีกับดอกไม้ที่จงใจจัดนะคะ มีประโยชน์ทั้งสองกลุ่มค่ะ และก็ฝากถึงพวกเราที่เกิดมาเป็นคนทุกๆท่านนะคะ พวกเราก็ต้องฝ่าฟันในอุปสรรคหลายๆอย่างค่ะ เพื่อจะได้เป็นความสวยงามของชีวิตนะคะ ทุกคนต้องอดทนค่ะ แล้วก็เดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เส้นทางที่มีแต่ความเพลิดเพลินนะคะ เส้นทางทุกเส้นทางนี้นะคะ ก็จะพาเราไปสู่ความสำเร็จในทุกเส้นทาง กับการที่เราพยายามกับการเดินในระหว่างทางนะคะ พบความสุขบ้าง ความทุกข์บ้าง ทุกคนก็ต้องฝ่าฟันมันไปค่ะ เพราะว่าในเส้นทางข้างหน้านั้นจะมีความสวยงามเสมอนะคะ กับสิ่งที่เราเดินฝ่าฟันมาในการกระทำความดีของทุกๆคนนะคะ ก็เหมือนดังดอกไม้นะคะ ต้นไม้ต้นดอกไม้ทั้งหลายนี้นะคะ ฝ่าจะฝ่าฟันอุปสรรค และได้ออกดอกมาให้มวลมนุษย์ชื่นชมนี้นะคะ ฝ่าจะโผล่จากพื้นดินได้ ฝ่าจะออกดอกผลิตผลได้ ต้นไม้นี้ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายค่ะ ทั้งสายลมแสงแดด ฝ่าสายฝน ฝ่าจะออกดอกให้ได้เราชื่นชมนี้นะคะ ก็ดังกับมนุษย์นะคะ ฝ่าจะได้ผลสำเร็จหลายๆอย่าง ก็เช่นกันค่ะ ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความอดทนทุกๆอย่างนะคะ ที่เราฝ่าฟันมันมา ผลของมันก็จะสวยงามเสมอค่ะ ถ้าเราฝ่าฟันมันได้นะคะ หากผู้ใดที่อ่อนแอฝ่าเราก็จงเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เข้มแข็ง และสำเร็จหลายๆอย่างแล้วเราก็ยินดีกับบุคคลเหล่านั้นนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และขอฝากกดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความโชคดีค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ